นมสดบัวลอยอัญชันลาวา จริงๆเราไม่คิดเลยนะว่าของหวานเนี่ยมันจะเอามาดัดแปลงเป็นเครื่องดื่มได้ จากที่ใส่กะทิมาเป็นนมสดมันทำให้มีกลิ่นหอมและกลิ่นมันมากขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราจะราดไข่เค็มลงไปเลย
ใช่ครับ
ว้าว
เป็นไงครับ
ตัวบัวลอยคือมันหนึบมากๆเลยค่ะ
อ่า
ไข่เค็มคือแบบยืนหนึ่งมาก มันมีรสชาติแบบเค็มๆมันๆ แล้วมีกลิ่นหอมๆของนมอีก
ใช่
ไม่ไปไหนแล้ว กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายการ Sweet Secret ใครที่ยังไม่ได้ดู
Sweet Secret
EP ที่ผ่านๆมานะคะ สามารถไปติดตามได้ที่
YouTube Falcon for Professional ครับ
หรือว่า Line แอดนะคะ Falcon Club นะคะ และสำหรับเมนูที่พลอยเอามาวันนี้นะคะ นั่นก็คือเมนูนมสดบัวลอยอัญชันลาวา
สำหรับความพิเศษของเมนูที่เราทำในวันนี้นะครับเราก็จะใช้นมฟอลคอนนะครับใส่ลงไปในส่วนผสมเพื่อเพิ่มความหอมมันแล้วก็นุ่ม
เดี๋ยวเราจะทำมาเป็น2แบบเลยดีไหมคะ เป็นแบบว่าเครื่องดื่มที่เป็นปั่นกับอีกอันนึงเป็นแบบว่าน้ำปกติเพราะว่าส่วนใหญ่เครื่องดื่มมันก็จะมีแบบว่าให้เลือกทั้ง2แบบใช่ไหม
อ๋อ ได้ครับ
เอาให้แบบตอบโจทย์สำหรับทุกคนไปเลย
อ่า
งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มทำขั้นตอนแรกกันเลยค่ะทุกคน
อย่างแรกนะครับใส่นี่ก่อนเลยอันนี้คือแป้งข้าวเหนียวครับ100กรัมตามด้วยนะครับแป้งมันสำปะหลังนะครับ30กรัมครับและนมข้นจืดฟอลคอน50มิลลิลิตรครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะคนให้เข้ากันนะครับนี่แหละครับมันเข้ากันดีแล้วพลอยวิธีสังเกตแป้งบัวลอยที่ได้ที่แล้วเนาะพลอยลองเอามือแตะลงไป
อ๋อ ไม่มีเลยอ๋อถ้ามีแป้งติดมือแปลว่ายังใช้ไม่ได้
นั่น ใช่แล้วคราวนี้เดี๋ยวเรามาแบ่งให้มันเป็น3ก้อนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาผสมสี3สีครับมีสีฟ้าสีเหลืองแล้วก็สีแดงครับ
ฟ้าเหลืองแดงโอ้โหสีสวยแน่นอน
อุปกรณ์ครับพลอยเดี๋ยวเราใช้หลอดบีบดูดสีขึ้นมาแล้วก็หยดสีประมาณ 4-5 หยดครับ
4-5 หยด
ใช่
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมจะนวดทั้ง3สีให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวเราจะมาปั้นเป็นก้อนกลมๆเล็กๆกันครับ เรียบร้อยทั้ง3สีพลอยก็นวดเข้ากันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาปั้นกันคราวนี้เดี๋ยวผมปั้นให้ดูวิธีปั้นนะพลอยก็เด็ดแป้งขึ้นมานิดนึงประมาณนี้นะครับใช้ที่ฝ่ามือนะครับใช้2นิ้วนี่กลมแล้วแล้วก็เขี่ยมลงไปในแป้งนวล
เย่ นิดเดียว ก็คือไม่ใช่แป้งมันเคลือบ
ใช่เพื่อที่ว่ากันไม่ให้เขาติดกันใช่แล้ว
จะได้ไม่ติดกันเนาะ โอเคเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาปั้นกันให้หมด อ่ะน้ำเดือดแล้วครับพลอยใส่ลงไปได้เลย คราวนี้สุกได้ที่แล้วเราก็ตักใส่น้ำเย็นเพื่อเนาะหยุดความร้อนให้แป้งไม่อืด
อันนี้เราตักขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปทำซอสไข่เค็มลาวากันค่ะทุกคน
วัตถุดิบที่ใช้ในวันนี้นะครับก็จะมีแค่นี้ครับพลอยอย่างแรกก็คือไข่แดงเค็มครับ6ฟองอันนี้ก็จะเป็นผงคัสตาร์ดครับ3ช้อนโต๊ะแล้วก็อันนี้เป็นแป้งข้าวโพดครับ1ช้อนโต๊ะและที่ขาดไม่ได้วันนี้ก็จะใช้เป็นนมข้นจืดฟอลคอน100มิลลิลิตร ส่วนครีมเทียมข้นหวานเอ็กต้าฟอลคอนเนี่ยเราใช้50มิลลิลิตร เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะใช้เครื่องปั่นกำลังสูงนะครับเราจะต้องใช้ส่วนผสมทั้งหมดนะครับปั่นรวมกันก่อนมันจะช่วยทำให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันง่ายขึ้น secret ในวันนี้นะครับตั้งไฟอ่อนนะครับและหมั่นคนส่วนผสมไปในทางเดียวกันเรื่อยๆให้สม่ำเสมอเพื่อให้แป้งข้าวโพดสุกและไม่เป็นเนื้อทรายในซอสครับเห็นไหมตัวซอสที่ออกมาเป็นไงครับเนียน
เนียนกริบเลย
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราไปทำตัวน้ำอัญชันกันต่อเลยค่ะทุกคน
วันนี้เนี่ยผมใช้เป็นอัญชันแห้งน้ำเดือดแล้วพลอยใส่ลงไปเลย ดูว่าถ้าสีอัญชันเนี่ยครับมันเริ่มซีดออกไปหมดแล้วก็ใช้ได้แล้วครับ น้ำก็ค่อนข้าง
เข้มมาก
เข้มละก็กรองได้เลย
งั้นเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะเราไปผสมนมกันต่อเลยค่ะ
ตอนแรกเนาะที่พลอยบอกว่าพลอยอยากทำสองแบบทั้งแบบใส่น้ำแข็งธรรมดากับแบบปั่น
ใช่เลย แล้วเราใช้ส่วนผสมไม่เท่ากันหรอคะ
ส่วนผสมเท่ากันครับพลอยแต่ว่าใช้ต่างชนิดกันงั้นทำอย่างแรกก่อนเลยไหม
ได้ค่ะ
นี่นะครับส่วนผสมตัวแรกที่ผมจะใส่ก็เป็นนมข้นจืดฟาลคอนครับเราใช้150มิลลิลิตรพลอย
เรียบร้อยค่ะ
ส่วนผสมที่2นะครับเราก็จะใช้เป็นครีมเทียมข้นหวานเอ็กซ์ต้าฟาลคอนครับอีก50มิลลิลิตรพลอย เรียบร้อยนะครับพลอยคนให้เข้ากัน แบบปั่นเนี่ยเราต้องการความเข้มข้นความหอมมันมากกว่าครับเราถึงต้องใช้ครีมเทียมข้นหวานกับนมข้นจืดผสมกันเพื่อที่จะให้ความหอมมันมากกว่า
แล้วถ้าอย่างแบบใส่น้ำแข็งเราต้องใช้อะไรอะคะ
ครับ อ๋อแบบน้ำแข็งเหรอครับเราก็ใช้นี่เลยครับผลิตภัณฑ์นมตีฟองฟาลคอนครับงั้นพลอยตวงเลยเราใช้150มิลลิลิตร เสร็จแล้วเราก็ใส่ครีมเทียมข้นหวานเอ็กซ์ต้าฟาลคอนอีก50มิลลิลิตรเหมือนกัน โอเค คนผสมให้เข้ากันเลย
อืม นี่อันนี้จะเป็นแบบปั่นส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแบบใส่น้ำแข็ง
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โห ผสมนมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปเราไปตีฟองนมกันต่อเลยค่ะ
ใช่ครับ เราก็จะใช้ตัวนี้ครับเป็นผลิตภัณฑ์นมตีฟองฟาลคอนครับ
อืม
ก่อนใช้เนี่ยพลอยเราก็เขย่านิดนึงผมเอาไปแช่จนเย็นจัดมาเวลาเรามาตีฟองเนี่ยเขาจะขึ้นค่อนข้างง่ายไวแล้วที่สำคัญครับฟองเขาจะอยู่ตัวนานด้วย
อืมดีเลยค่ะอันนี้ต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่คะ
150มิลลิลิตร
อ่า
สำหรับผลิตภัณฑ์นมตีฟองฟอลคอนนะครับคุณสมบัติพิเศษของเขาเลยนะพลอยคือตีฟองได้ขึ้นง่ายฟองเนี่ยเนียนนุ่มนะครับที่สำคัญเนี่ยอยู่ตัวนานกว่า15นาทีเลยนะครับเขาไม่ได้เป็นแค่ผลิตภัณฑ์ตีฟองธรรมดาอย่างเดียวนะสามารถเอาไปชงผสมเป็นเครื่องดื่มปกติได้เลยโอเคแล้วเห็นไหมมันจะเริ่มตึงปั่นไม่ได้แล้วพลอยอันนี้ใช้ได้แล้วครับ
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปปั่นน้ำกันต่อเลยค่ะ
ก็ที่เราเตรียมไว้นะครับนี่เลยน้ำอัญชันเราจะใส่ประมาณ100มิลลิลิตรนะครับ
เรียบร้อยค่ะ
ครับแล้วก็นี่เลย
ว้าว สีสวยมาก
พอมันเข้ากันแล้วสีสวยมากเลยคราวนี้ก็ใส่น้ำแข็งลงไป1ถ้วยครึ่ง พลอยกดปั่น
ปั่นเลยนะคะ พร้อมค่ะทุกคน โอ้ดังมาก
เรียบร้อย ได้แล้วครับพลอย
เย้เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่แก้วกันเลย
ครับ
เราเริ่มที่
พลอยก็เอาที่เราปั่นเมื่อกี้เทใส่แก้วเลยงั้นเดี๋ยวส่วนแก้วนี้เดี๋ยวผมใส่น้ำแข็งให้ โอเคครับพอ
เย่
แก้วนี้พลอยรินนมที่เราผสมไว้นะครับให้เสมอกับน้ำแข็ง โอเคจากนั้นเราก็เติมน้ำแข็งครับใส่ก็ใส่เกือบเต็มเลยคราวนี้พลอยก็ตวงน้ำอัญชัน50มิลลิลิตรเหมือนเดิมค่อยๆใส่ลงไปพอพลอยมือเบาเนี่ยนมกับน้ำอัญชันจะแยกกัน
เย่ โอ้
ฟองนมที่เราตีไว้เนาะเห็นไหม ยังอยู่ตัวเลยพลอย
ตัวนานมาก
ค่อยๆตักใส่ทั้งสองแก้วเลยครับพลอยใช้ช้อนนะครับกดเขาลงไปหน่อย เขาจะได้แน่นๆครับจะได้ไม่เป็นฟองอากาศ คราวนี้ก็ค่อยๆใส่บัวลอยลงไปบนฟองนมครับ โอเค
โอ้
แก้วแรก
เรียบร้อยแก้วแรก
งั้นอันนี้เรา
พักไว้ก่อน
วางไว้ก่อนแล้วมาต่อแก้วที่2เลยทำเหมือนกันเลยครับพลอย
โอ้โหนี่นะคะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งแบบไม่ปั่นเนาะแล้วก็แบบปั่น
ใช่ครับแต่ว่า
น่ากินมาก
ให้แนะนำนะพลอยต้องกินแบบไม่ปั่นก่อนแล้วค่อยมากินแบบปั่นเพราะว่าแบบปั่นเนี่ยจะเข้มข้นกว่าไง
ๆอ๋อ ได้เลยค่ะ
มีซอสไข่เค็มอีกราดลงไปเลยครับ นี่เหมือนลาวาเลย
โหอันนี้มันกลิ่นแบบว่าหอมนมมากๆแล้วก็ได้กลิ่นของอัญชันแบบหอมๆลอยขึ้นมา
อ่า
ฟองนมกับไข่เค็มคือดีมาก แบบว่ามันมีความหอมๆมันๆไข่เค็มคือแบบสุดยอด
อืม อ่ะงั้นเรามากินแบบปั่นมั่ง
แบบปั่นบ้าง
เป็นยังไงบ้างครับ
ตัวนี้ต้องบอกว่าจะไม่ค่อยหวานแบบว่าไม่ค่อยหวานมากแล้วก็มันได้กลิ่นแบบหอมๆอ่อนๆมีความแบบมัน
อืม อ่า มันกว่าเข้มข้นก่ว่า
ๆใช ได้ความแบบสดชื่นอุ๊ยลืมราดอีกแล้ว
นั่นแหละ
อืม
เออลองชิมบัวลอยดูสิ
อืม
เป็นไงครับ ตบท้ายด้วยดูดน้ำตามหนึ่งที
อืม มันต้องกินคู่กันจริงซอสมันจะได้ความเค็มๆส่วนตัวบัวลอยมันจะได้ความเหนียวๆนุ่มๆโหแล้วถ้าดูดน้ำอัญชันกับนมเข้าไปอ่ะมันละมุนกลมกล่อมมันมีความหอมมันมีความมันโอ้โห
ใช่แล้ว
เมนูนี้ไม่คิดว่ามันจะแบบดีขนาดนี้อะเชฟ
เป็นการแบบฟิวชั่นประยุกต์สุดๆเลยเมนูนี้
ทั้งสองแก้วนี้นะคะต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากเลยค่ะเชฟ
ครับเพราะว่าเราได้ตัวช่วยดีๆอย่างผลิตภัณฑ์ของ Falcon ทั้ง3อย่างเข้าไปไงและที่สำคัญคือเราได้ฟองนมนุ่มๆมันคือตัวช่วยดีๆที่เราทำให้วันนี้
สำหรับใครนะคะที่สนใจผลิตภัณฑ์ของ Falcon นะคะก็สามารถ inbox เข้าไปที่เพจ Facebook นะคะนกเหยี่ยว Falcon ได้เลยนะ
แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากติดตามข่าวสารข้อมูลเพิ่มเติมของ Falcon สามารถติดตามได้ที่ไหนอีกทางครับ
Line @Falcon Club นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครที่ชอบเครื่องดื่มที่มันมีความประยุกต์แบบนี้นะก็สามารถเอาไปทำตามกันได้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้พลอยต้องขอตัวไปแล้วบ๊ายบาย